สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยรวยเจอได้น้องอ่านพารวยกับพอลี่ในโค้งสุดท้ายนะครับ พอลี่เนี่ยก็ว่าลูกไส้ฝันให้สองตัวหางเดียวงวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับ ลูกไส้พอที่ฝันในตัวใดก็ตามไปฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อจะมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพอลลี่นะคะ พอลลี่โค้งสุดท้ายนะคะ มีคนมากกระซิบใส่หูเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดท้ายๆคลิป ไปฟังนำกันนะคะ เด็กว่าเดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกอากาศร้อน
เขาว่ามันสิมีช่วงฝนเข้ามาแต่บ่ถือมาหรอกเบิ่งจากพยากรณ์อากาศของไอ้ ดาวเทียม
มันบ่มีเมฆพอก่อนแม่แปลนเวลาอยู่มันสิเอาใหญ่มาตก
หมูร้อยลิ้นหนูเด้อจะสไปเกรงใจลิ้นเลยลิ้นเลยลิ้น
พอลลี่ว่าร้อน
พอมือครับจังได้ก็ได้ บ่ยากบ่อาบน้ำก็ได้ว่าแต่ผู้มาหาบ่เหม็น
<laughs> บ่ได้ว่า ว่าแตะเว้านำ ว่าได้ยินว่าฝันแล้วแม่ก็เลยพากันมา
ว้าว ครับ
ฝันโค้งสุดท้ายแล้วซั่น แต่มื้อเลขออกก็เดี๋ยวนั้นรวยมันก็มาตามเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ผู้นั้นล่ะมาตาม
หมอรวยมากก็ได้ดอกหมอรวยอยู่ใกล้กว่าหมู่
มันปั่นจักรยานมาก็ได้เนาะ
บ่ได้ปั่นจักรยานบ่ได้ใส่ลูกหำนี่ หมอรวย ขี่รถได้ไม่ขี่จักรยานบ่ได้เด้ ตายอย่างเดียว มันสาบดับสาด้วยน้ำเปล่าจักหน่อย บางคนก็ดับซ่าด้วยการที่เอาเกลือลง น้ำเปล่ากับเกลือลงก็เลือกให้คือน้ำเปล่าดีกว่า
อากาศร้อนน้ำแข็งขายดีเด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บางมื้อก็บ่พอขาย
น้ำแข็งนี่ขายดีกว่าอาหารถุง
ฝันว่าจั่งใดพ่อฝันเลขใกล้ออกแล้ว
ลูกชายฝันครับ
อ๋อลูกชายฝัน
แต่ว่าอัน ตาของผมนี่ มัน นอนดึก ฝันก็ความจำบ่ได้
ค่ะ อ๋อ ลูกชายฝัน ลูกชายบ่เว้า ลูกชายจะให้พ่อเว้าแทน
ใช่บ่เก่งครับ
โอเคบ่เป็นหยัง
แต่สมันก็สิได้เมียคือพอแล้วล่ะคือ
ลูกชายสองคนยังโสด
ยังโสด
บ่ติดป้ายรับสมัครลูกสะใภ้บ่
โอ้ยบ่คือหรอกครับคันเว้าไปมันเว้าคือจังหูจักความก็พอเนี่ยมันคือบ่เอาอันจีบสาวเอาลูกกับเมียเนี่ย
อืม
มันละโอ้ยเลี้ยงเขาว่าท่านในกลุ่มดอกพ่อว่าท่านได้มีแนวไปเลี้ยงเขาไปนั่น มันเอาหัวมันมึงสอนกูกูสอนมึงไง
อืม
เรื่องว่าท่านได้เว้า
อื
อันว่ามันแค่ละแสดงว่าหูจักความเติบอยู่ตัวสันเด
ม จ้าจ้า เพิ่นฝันว่าจังไดค่ะลูกชาย
เพิ่นฝันนะเพิ่นได้ขี่รถ แดด สีแดงของพ่อ เข้าไปในเมืองขอนแก่น
ค่ะ
เลขแดดสีแดงอัน เอาไปท้ายมาไปท้ายมาแล้วแล้ว
เอาอยู่ในนี่มันมีรถสองคันบ่
เงียบสี่ขั้นครับ
มอไซค์ อ๋อแต่ว่าเก็บในบ้าน
ครับ
หนูบ่เคยเห็นหนูเห็นแต่คันสีขาวนี่แล้วอัน790นี่
เพิ่นว่าเพิ่นไปขี่รถว่าสิเข้าไปในเมืองเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นไปนั่งรถแดดสีเขียวรถแต่งคันหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่ขี่ไป
ค่ะ
เพิ่นเลยไปขี่รถไอ้แดดสีแดงไปในเมืองขอนแก่น รถคันนั้นก็ มันเลขทะเบียนมัน688
688
ครับ
ลูกชายพอลี่ฝันยามใดฝันเกี่ยวแต่รถเนาะ
ครับ
อืมทะเบียนรถ 688
แล้วบัดนี้ มามือหลัง เพิ่นเลยฝันเห็นนั่นคนมียศถาบรรดาศักดิ์
ค่ะ
คือเรียกว่าพันตำรวจ เอกพันตำรวจพันโท
พลตำรวจโทเรวัต
โอ้พันตำรวจโทเรวัต
อืม
สำหรับเพิ่นฝันเห็นพันตำรวจโทเรวัตมามือต่อมา
เพิ่นมา
พันตำรวจโทเรวัตนี่สิเป็นอายุรุ่นพี่ผมปีนึง
ค่ะ
เพิ่นก็สิอยู่ อายุ68ปี
68เนาะก็ตรงเลขรถอยู่พอ
ครับ พ.ศ.เกิดของเพิ่นน่ะ2499
อืม
2499
ค่ะ
คือพ.ศ.เกิดเพิ่น ลูกชายตื่นขึ้นลูกชายว่าโอ้ซื้อตัวนี้ตัวเดียวเลยพ่อ บ่ต้องไปเอาตัวอื่น
เพิ่นว่าให้ซื้อตัวใด
เพิ่นว่าซื้อ68ตัวเดียวมา
ให้ซื้อ68ตัวเดียว
เอามันคือว่าซั่นหนูเว้าความฝันพ่อฟังมันเลยเว้าให้ฟังเลยว่าโอ้ มันสิตรงกับอายุเพิ่น
อายุเพิ่นพ.ศ.เกิดเพิ่น2499
2499ครับ เพิ่นเกิดวันที่อะไรเนี่ย วันที่
29
29
29
คุณเลวัฒน์นี่
ครับ
แม่นบ่
29ของวันที่9
เดี๋ยวนะ29ขอเช็คแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเลย อายุพลตำรวจโทเรวัต เป็น29เป็น29 2499
เกิดวันที่29
เววัดบ่เววัดบ่
เรวัต
ใช่บอกว่ารีเล่นเน้นนี่คือตัว
ตัว68แต่ว่านี่ซื้อ
68อายุเพิ่นนี่บ่
ครับ
อืม
แต่ว่านี่ซื้อบ่คือ ลูกเขียนอันนี้ซื้อ86เพิ่นว่า68
เพิ่นเน้น 68
แปดตัวเดียวได้ไหมเพิ่นว่า
68เลขรถมอไซค์คันที่ตัดมันก็ตัดได้68กับ88คือเก่าแม่นบ่
แม่น
แล้วแม่ตุ้ยเดี๋ยวพ่อแม่ตุ้ยฝันหยัง
เพิ่นฝันว่า เกี่ยวกับปลาแล้วก็เกี่ยวกับแต่งตัวสวยๆ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเท่าไรเอ้ยเฮาจำบ่ได้จำได้แต่ผู้ที่สองแหม หาเรื่องเขาตัวเจ้าของกัน บ่แม่นก็มาเว้าอีกก็ได้เดะล่ะ
แล้วถึงลงดิของจริง
อ้าวมีส่ำนี้มีแต่ของลูกชายเนาะ
ครับ
ของลูกชาย
แล้วจะตีอยู่ก็ได้
เพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มีแค่3ตัวแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
688คันตัดข้างหน้าจะได้668ข้างหลังจะได้88แต่ว่าเราบ่ได้ตัดให้ เพิ่นฝันเห็น คุณเนาะ
คนตำรวจโทษเรียกว่า
พลตำรวจโทเรวัต
อายุเพิ่น68ปีพ.ศ.เพิ่นพ.ศ.เกิดเพิ่น2499บวกลบคูณหารแล้วได้68พอดีบ่น่ารวย
ครับผม
มันก็ตรงกันกับเลขรถมอเตอร์ไซค์คือเก่าเนาะ
เมื่อวานครับ
ต่อโค้งสุดท้ายพอดีบ่ฝันพอดีมักตัวใด
ใจนี่
ตัวที่ไปซื้อไว้แล้วแม่นบ่
มันมีคนมากระซิบซื่อๆแต่ว่าแห่งบ่มีบ่ได้ฝันแหม
กระซิบว่าจั่งใด
แต่ว่า มันคือบ่มักก็เป็นลังเลล่ะว่าคำว่าบ่มักก็ลังเล
เพิ่นกระซิบใส่หูว่าตัวใด
บอกแค่สองตัวมันสิแม่นเลขล่างบ่เพิ่นว่าไอ้35เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ 35
มันกระซิบว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
กระซิบว่า35ซื่อๆมันสิบอกให้ไปอีหยังซั่นเด้
อืม
มีเสียงเดียวโอ้โห เพราะมันฝันเนี่ยเสียงเดียวของวันผู้ใดเอื้อนเอาผู้ใดเอื้อนผู้ใดบอกอย่างนี้บอกอยู่ตอนนี้
คนมากกับ10 35หางเดียวโคโล
ครับ
จ
ว่ามันนี่คนที่ใส่ไปซื้ออย่างนอกคือว่ายินมา
ำได้ค่ะ
ตามหาจำได้ครับ ว่ามันคนเอื้อนบ้าน ผู้อยู่ไกลเอื้อนบ้านใส่ซื้ออย่างนี้ราคาเท่านี้ไม่ใช่
ค่ะ
บ่
พอดีฝันแต่มื้อใดนี่เพิ่นมากระซิบนี่
มื้อเช้านี่ครับ
อ๋อฝันมื้อเช้ามีคนมากระซิบ
บ่แม่นฝันเด้ งานยุ่งยุ่งอยู่นี่
ฮะ
งานยุ่งยุ่งอยู่นี่เด้
งานมาเว้นเนี่ย
กลางวันแสดๆนี่
แม่นก็เลย เดี๋ยวหามีผู้ใดเอื้อนฝากซื้อของก็เด้ แต่ว่าแห่งบ่แม่นบ่มีถามเมียก็บ่แม่นถาม
ไม่ได้ฝันเป็นเรื่องจริง
เนี่ย
มีคนมากระซิบใส่หู35หันหาก็บ่เห็นโคคน
หันหาบ่เห็น
มีแต่เสียง
ว่ามันคนฝากซื้อของนั่นนี่
อยู่ข้างบ้านนี่บ่พ่อ
ครับ
อยู่หมอ
ครับกับวางไม้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพอลี่นคงทุไทยนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งพอลี่คงทุไทยลูกไส้ฟันไห้สองโตหางเดียวงวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับลูกไส้ฟันไห้ก็68ตัวเดียวนะครับ เกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์เลขรถมอเตอร์ไซค์ก็688นะครับพอลี่ก็ว่ามีคนมากระซิบ35ตัวเดียวนะครับไปกับเปิดล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อจากกินแบงของรัฐบาลคำว่า FC และท่านผู้ชมท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ